ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบโบโดกริม ห้าประเด็นผีเฮหืดโอนาน่าเซฟช่วยบอสประเดิมชัย แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม ประสบกับชัยชนะเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการทำศึกยูโรปาลีก นัดเฝ้าบ้านเฉือนชนะโบโดกริมไปแบบลิ้นห้อย สามต่อสอง จากการฟาดแข้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน โดยจากภาพรวมผีแดงยังเล่นได้อย่างทุลักทุเลอีกตามเคยและต้องอาศัยอองเดโอนาน่าเซฟลูกอันตรายช่วงท้ายเกม พาทีมคว้าสามแต้มแรกให้กับเจ้านายคนใหม่ หนึ่ง ผีส่งเมาส์มาเลเซียอันโตนี่ลุย แมนยูไนเต็ดวางหมาก สิบเอ็ด คนแรกด้วยการส่งเมสันเมาท์กองกลางจอมเดี้ยงลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกในรอบ เก้าสิบหก วัน นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม รวมทั้งไทเรลมาเลเซียที่ได้ลงสนามเป็นเกมแรก นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม หลังล้มเจ็บไปนาน สิบเจ็ด เดือนหรือ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วัน นอกจากนี้อันโตนี่ปีกขวาทีมชาติบราซิลได้ออกสตาร์ทนัดแรกเช่นกันนับตั้งแต่เดือนกันยายนหรือ เจ็ดสิบสอง วัน รวมแล้วรูเบนอโมริมเปลี่ยนโผนักเตะมากถึง หก รายจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับอิปสวิช หนึ่งต่อหนึ่ง จากฟอร์มที่ไม่น่าประทับใจในเกมบู๊กับทีมม้าขาวกุนซือโปรตุเกสเลือกดรอปกาซิเมโล คริสเตียนเอริกเซน มาคัตแรชฟอร์ด ดิโก้ดาโล อามัดเดียโล และจอห์นนี่อีแวนส์พ้นไปจากทีมตัวจริง สอง โบโดกริมปรับทัพ ห้า ตำแหน่ง โบโดกริมทีมจ่าฝูงลีกนอร์เวย์ปรับโผนักเตะตัวจริงบุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดรวม ห้า ราย หลังจากเกมล่าสุดในลีกพวกเขาบุกไปพิชิตออส สองต่อศูนย์ ไล่ตั้งแต่แนวรับที่กุนซือเคติลนุเซนส่งไบรท์เวนบันโกโมกับยอสไตน์กุนเดอร์เซนลงบูขณะที่แดนกลางมีซอนเดย์บรุสตัดเฟดคืนทัพ ส่วนแดนหน้าฟิลิปซินเคอร์นาเกลอดีตดาวเตะทีมวัตฟอร์ดและฟอเรสต์กับอันเดสเฮลเมอร์เซนได้ลงตะข่าย อย่างไรก็ดีอาคันตุกะอยู่ในช่วงมีผลงานไม่สู้ดีเนื่องจาก ห้า นัดหลังในทุกรายการ พวกเขากำชัยได้แค่เกมเดียวเท่านั้น สาม หลังสามทำเสียว นอกจากความผิดพลาดครั้งแรกตั้งแต่นาทีแรกของนิกีตาไฮคิน ในทวารทีมเยือนที่เปิดโอกาสให้เจ้าบ้านนำหน้าตั้งแต่ไก่โหจากจังหวะเก็บตกของอาเลนโดกานาโช ต้องบอกว่าโบโดกลิมเล่นได้อย่างเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจน และในที่สุดพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงพิษสงการสอย สอง ประตูแซงนำแมนยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเห็นได้ชัดว่าระบบ สามสี่สาม ของอโมริมใช้ไม่ได้ผลกับทีมลูกหนังของเมืองผู้ดี โดยเฉพาะหมากหลังสามที่เปิดช่องให้คู่แข่งทำเกมรุกโจมตีเข้าใส่พื้นที่อันตรายของผีแดงได้เป็นระยะ นอกจากจะเปิดพื้นที่หน้าปากประตูเชิญชวนให้ฝ่ายตรงข้ามบุกเข้าหาแล้ว สามเซนเตอร์ฮาล์ฟของแมนยูไนเต็ดต่างก็ยืนตำแหน่งสับสนชนิดจับต้นชนปลายไม่ถูกไปด้วยกันทั้งหมดจนทำเอาอองเดโอนาน่าเซฟทีมไม่ไหวเหมือนเกมก่อนหน้านี้ ที่เขาระเบิดฟอร์มช่วยทีมยันเสมออิปสวิชได้สำเร็จอย่างไรก็ดีก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายมากไปกว่านี้ผีแดงตีเสมอเป็นสองต่อสองจนได้ก่อนจบครึ่งแรกอึดใจเดียวซึ่งต้องยกเครดิตให้กับนุแซมาซาอุยอีกหนที่เป็นขุนพลผีแดงรายเดียวที่มีฟอร์มคงเส้นคงวามากที่สุดในซีซั่นนี้จากการแอสซิสต์ให้ราสมุสฮอยลุนซัดตุงตะข่าย สี่ แรชฟอร์ดยังมีอนาคต หลังเกมเสมอกับอิปสวิชอโมริมเผยกับสื่อว่าตำแหน่งหน้าเป้าไม่เข้ากับสไตล์ของมาคัสแรชฟอร์ดหลังจากเขาส่งดาวยิงอังกฤษออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกและแม้เจ้าตัวจะซัดให้ทีมออกนำตั้งแต่ต้นเกมแต่นับจากนั้นเด็กปั้นผีแดงแทบไม่มีส่วนร่วมและโดนเปลี่ยนตัวออกในท้ายที่สุดด้วยเหตุนี้ฮอยลุนจึงได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมดวลกับทีมจากนอร์เวย์และเขาแสดงให้เจ้านายคนใหม่ได้เห็นว่าคู่ควรกับการได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งศูนย์หน้าจากการตะบันให้ทีมตีเสมอก่อนซัดอีกตุงพาทีมแซงนำสามต่อสอง กระนั้นก็ดีแม้กุนซือชาวเมืองฝอยทองจะเล็งเห็นว่าแรชฟอร์ดไม่เหมาะกับการเล่นเป็นกองหน้าแต่ใช่ว่าเจ้าตัวจะหมดอนาคตเนื่องจากสตาร์เลือดรีสวมบททางริมสนามได้ดีกว่าโดยเฉพาะในจังหวะโต้กลับและในที่สุดเขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนอันโตนี่ซึ่งมีฟอร์มที่เลวร้ายสุดขั้วพอๆกับมาเลเซียหลังจากต่างก็ไม่ได้ลงสนามมานานแต่กลับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งคู่ในเกมนี้จนทำเอาแมนยูไนเต็ดหวิดเจ๊งขาบ้าน ห้า โอนาน่าห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามติดโทษแบนต้องบอกว่าหลังตีเสมอโบโดกลิมสองต่อสองได้ก่อนจบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดกลับมาลงเล่นในครึ่งหลังด้วยความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นและในที่สุดพวกเขาก็ยิงประตูเพิ่มนำหน้าเป็นสามต่อสองจากฝีเท้าของดาวยิงทีมชาติเดนมาร์ก จากภาพรวมหากเทียบจากฟอร์มในครึ่งแรกถือได้ว่าผีแดงเล่นได้ดีขึ้นอย่างน่าประทับใจ และมีโอกาสเบิกสกอร์เพิ่มมากกว่าสามเม็ดหลายครั้งด้วยจากทั้งการ์นาโชและแรชฟอร์ดในจังหวะโต้กลับซึ่งถือเป็นจุดเด่นของทั้งคู่แต่ต่างก็ทิ้งโอกาสให้หลุดลอยไป อย่างไรก็ดีท้ายเกมทีมเยือนฮึดสู้ได้อย่างน่าเกรงขามและมีโอกาสสอยตะข่ายหลายหนจากการเดินเกมรุกอย่างหนักหมายทำประตูตีเสมอจนทำเอาแผงหลังเจ้าบ้านรวนเรกันอีกคำรบแต่ดีที่ว่าโอนาน่าซึ่งเซฟช่วยทีมไม่ได้ในครึ่งแรกสามารถงัดฟอร์มเหนียวออกมาปฏิเสธโอกาสเช็คบิลของอาคันตุกะได้ในช่วงท้ายเกมอย่างน้อยๆสองหนและช่วยให้อโมริมพาทีมกำชัยเป็นเกมแรกของเขาในโอลด์แทฟฟอร์ดได้สำเร็จ ฉะนั้นแล้วถึงตอนนี้ต้องบอกว่าโอนาน่ากลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญอันดับหนึ่งของแมนยูไนเต็ดไปแล้วเพราะหากไม่ได้ความเหนียวของเขาในหลายเกมหลังผีแดงก็น่าจะพ่ายคู่แข่งซะมากกว่าและเชื่อได้เลยว่าเอาตายบายินดีที่มีลีลาลุกลี้ลุกลนไม่น่าจะเป็นที่พึ่งของทีมได้หากวันใดวันหนึ่งในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แมนยูพบโบโดกลิมฮอยลุนสุดแจ่มตัดเกรดแข้งปีศาจแดงเกมเชือดทีมแกร่งนอร์เวย์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยติดต่อกันเป็นนัดที่สองในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกหลังเปิดบ้านเชือดโบโดกลิมสุดมัน สามต่อสอง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบนอาโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ซึ่งถือเป็นการคุมทีมนัดแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการสำหรับโค้ชหนุ่มชาวโปรตุเกสวัย สามสิบเก้า ปีในฐานะกุนซือแมนยู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อองเดโอนาน่า หก คะแนนเสียสองประตูแถมการเล่นดูแกว่งๆไม่ค่อยนิ่งยังดีที่เซฟลูกฟรีคิกช่วงทดเจ็บเอาไว้ได้ นุแซมาซาอุย เจ็ดจุดห้า คะแนนเกมรับไม่มีผิดพลาดและยังขึ้นไปช่วยเติมเกมรุกได้ดี โดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลให้ฮอยลุนทำประตูตีเสมอ สองต่อสอง มัตไทเดลิก ห้าจุดห้า คะแนนช่วงครึ่งแรกถือว่าน่าผิดหวังคุมพื้นที่ไม่ดีแถมมีผ่านบอลเสียแบบง่ายๆก่อนโดนเปลี่ยนออกช่วงกลางครึ่งหลังลิสโดมาติเนส ห้าจุดห้า คะแนนเพิ่งกลับมาลงสนามได้อีกครั้งฟอร์มโดยรวมถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแถมหลุดตำแหน่งในจังหวะที่ทีมเสียลูกสองอันโตนี่ ห้า คะแนนรับบทบาทวิงแบ็กฝั่งขวาซึ่งก็ไม่มีทีเด็ดอะไรการเล่นติดๆขัดๆก่อนโดนถอดออกกลางครึ่งหลัง มาเนอูกาเต้ เจ็ด คะแนนเล่นได้แข็งแกร่งมีสถิติแท็กเกิลชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นคนแอสซิสต์ให้ฮอยลุนกดประตูชัย บรูโน่แฟร์นัน ห้าจุดห้า คะแนนดูแล้วยังไม่ค่อยลงตัวกับแผนการเล่นแบบใหม่ที่อโมริมเอามาใช้ค่อนข้างเงียบตลอดทั้งเกมสร้างโอกาสได้แค่หนเดียว ไทเลลมาเลเซีย ห้า คะแนนยังไม่ฟิตสมบูรณ์ชัดเจนจังหวะการเล่นยังไม่ได้โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูที่สองซึ่งเจ้าตัวโดนฟิลิปซิงเกอร์เนเกิลวิ่งแซงไปดื้อๆเมสันเมาท์ เจ็ด คะแนนมีบทบาทในเกมรุกสูงและน่าจะทำประตูได้สำหรับลูกยิงชนคานช่วงครึ่งหลังแต่ก็มีส่วนร่วมสำคัญในจังหวะที่ทีมได้ประตูพลิกคว้าชัย อาเลฮันโดกานาโช หกจุดห้า คะแนนรับส้มหล่นทำประตูช่วยทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แบบง่ายๆตั้งแต่นาทีแรกแต่ก็ควรมีสกอร์เพิ่มเพราะมีโอกาสเน้นๆหลายหนช่วงครึ่งหลังราสมุสฮอยลุน เก้า คะแนนโอกาสมีไม่มากแต่ก็ใช้ได้อย่างคุ้มค่าโดยยิงได้เยี่ยมมากๆสำหรับประตูตีเสมอ สองต่อสอง ช่วงท้ายครึ่งแรกก่อนเข้าชาร์จเป็นประตูชัย สามต่อสอง ช่วงต้นครึ่งหลังส่วนประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เจ้าตัวก็ได้รับเครดิตเต็มๆเรื่องความมุ่งมั่นที่วิ่งเข้าไปกดดันโกทีมเยือนจนบอลหลุดไปเข้าทางการ์นาโช ตัวสำรองที่ได้ลงเล่นเดียโก้ดาโลแทนมาลาเซียนาทีที่ สี่สิบหก หกจุดห้า คะแนนผลงานกลางๆไม่ดีไม่เลวมาคัสแรชฟอร์ดแทนเมาส์นาทีที่ ห้าสิบเก้า หกจุดห้า คะแนนประสานงานกับเพื่อนได้ดีแต่จบสกอร์ไม่คมเมื่อมีโอกาสอามาดิโลแทนอันโตนีนาทีที่ ห้าสิบเก้า เจ็ด คะแนนทำเกมรุกฝั่งขวาได้ดีมีสร้างโอกาสสวยๆให้เห็นลุคชอว์แทนมาร์ติเนสนาทีที่ หกสิบ ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้กาซิมิโร่แทนเดลิกนาทีที่ หกสิบหก ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ รูเบน อาโมริมชี้ผีสมควรชนะแม้ฟอร์มไม่หรู อาโมริมนายใหญ่เลือดฝอยทองพาทีมผีแดงกำชัยเป็นเกมแรกของเขาได้สำเร็จ แต่เป็นไปอย่างน่าเสียวไส้ โดยต้องอาศัยลาสมุนฮอยลุนตาบันสองประตูให้ทีมแซงชนะทีมจากนอร์เวย์ แน่นอนว่าผมเห็นอย่างที่คุณเห็น มันมีทั้งโมเมนต์ที่ดีและแย่ อโมริมเปิดปาก มีความสับสนในช่วงท้ายซึ่งเราพยายามคว้าผลลัพธ์แต่นักเตะทำงานได้เยี่ยม พวกเขาวิ่ง พวกเขาเพรส พวกเขาพยายามทำสิ่งต่างๆที่เราทำงานกันในสามวันที่ผ่านมาและเราชนะ ครึ่งสนามยังไม่รู้จักผม ผมมาจากโปรตุเกสและผมยังไม่ได้ทำอะไรให้สโมสรนี้ แต่พวกเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ซึ่งวิเศษมาก ผมจะเก็บมันไว้ตลอดอาชีพ เราเริ่มเกมได้ดีแต่จากนั้นเราเสียสองประตูจากเกมโต้กลับสองหน ผมชอบแนวทางของนักเตะที่พยายามเล่นตามเกมของเรา บางครั้งตอนที่เราได้บอลเรามีปัญหาในการผ่านบอลทิ้งขว้างมากไป เป้าหมายคือเราต้องเก็บบอลเอาไว้ให้ได้ พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่และผมคิดว่าเราสมควรชนะ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ